คำศัพท์นะคะ beeinflussen beeinflussen แปลว่ามีอิทธิพล มีอิทธิพลต่อบางสิ่งบางอย่างเนาะ เดี๋ยวมาผันคำกริยานี้ตามกาลเวลาต่างๆกันนะคะ beeinflussen beeinflusst beeinflusste hat beeinflusst แปลว่ามีอิทธิพลนะคะความหมายนะคะก็คือ auf etwas einen Einfluss ausüben แปลว่ามีอิทธิพลต่อบางสิ่งบางอย่าง ก็คือคำกริยา beeinflussen อย่างเช่นตัวอย่างเลยนะคะ Dieses Ereignis hat die Wahlen beeinflusst. Dieses Ereignis เหตุการณ์นี้นะคะ hat beeinflusst มีอิทธิพล มีอิทธิพลต่อต่ออะไรเอ่ย ต่อ die Wahlen die Wahlen แปลว่าการเลือกตั้งนะคะ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์นี้มีอิทธิพลต่อการเลือกตั้งนะ Dieses Ereignis hat die Wahlen beeinflusst. เหตุการณ์นี้มีอิทธิพลต่อการเลือกตั้งนะ ตัวอย่างที่สองนะคะ Er ist sehr stark durch seinen Lehrer beeinflusst. เขาได้รับอิทธิพลมาจากคุณครูนะคะ หรือมาจากอาจารย์ของเขา Er ist beeinflusst ก็แปลว่าเขามีอิทธิพลนะคะ หรือเขาได้รับอิทธิพล sehr stark ก็คืออย่างเยอะเลย อย่างมากเลย durch seinen Lehrer มาจากหรือผ่านมาทางอาจารย์ของเขาเนาะในกรณีนี้นะคะที่ใช้ Verb sein นะคะ ist beeinflusst ก็จะแสดงถึง Zustand Passiv นะคะ ก็คือเป็นการแสดงสถานภาพของตัวประธานเองนะคะ ซึ่ง beeinflusst ที่มากับ Verb sein นะคะ มันก็จะแปลว่าที่ได้รับอิทธิพล หรือที่ได้รับผลกระทบ ที่ได้รับอิทธิพลหรือที่ได้รับผลกระทบเนาะ Er ist beeinflusst ก็จะแปลได้ว่า เขาได้รับอิทธิพลหรือเขาได้รับผลกระทบ แต่ในบริบทนี้นะคะ Er ist sehr stark durch seinen Lehrer beeinflusst ก็จะแปลว่าเขาได้รับอิทธิพลอย่างมากเลยมาจากอาจารย์ของเขา ตัวอย่างต่อไปค่ะ Die gute Stimmung ihrer Kollegen hat sie bei der Arbeit positiv beeinflusst ก็จะแปลได้ว่า เอ่อ die gute Stimmung ก็คือการมีบรรยากาศที่ดีนะคะ หรือมีอารมณ์ที่ดี มีบรรยากาศที่ดีเนาะ ihrer Kollegen ของเพื่อนร่วมงานนะคะ hat sie positiv beeinflusst ก็จะมีอิทธิพลต่อเธอนะคะ Bei der Arbeit ก็คือขณะทำงานหรือที่ทำงานก็ได้ Die gute Stimmung ihrer Kollegen hat sie bei der Arbeit positiv beeinflusst ก็จะแปลได้ว่า อารมณ์ดีนะคะ หรือบรรยากาศที่ดีนะคะ ของเพื่อนร่วมงานก็จะส่งผลต่อหรือมีผลต่อเธอในที่ทำงานด้วยนะคะคำกริยาอันนี้ beeinflussen มันแปลว่ามีอิทธิพลต่อ มีผลต่อนะคะ ต่อใครต่อบางสิ่งบางอย่างนั่นเองค่ะ หรือกลุ่มคำต่อไปนะคะ เราอาจจะเจอ leicht zu beeinflussen sein ตรงนี้นะคะ มันก็จะแปลว่ามีอิทธิพลได้ง่ายนะคะ อย่างเช่นตัวอย่าง es ist leicht zu beeinflussen มันเป็น zu นะคะ plus ด้วยคำกริยา infinitiv เนาะ ก็จะแปลว่าในการที่เพื่อที่จะเนาะ es ist leicht มันง่ายนะคะ zu beeinflussen ในการที่จะมีอิทธิพลนะคะ หรือเพื่อจะมีอิทธิพล ดังนั้นนะคะ ในประโยคนี้ es ist leicht zu beeinflussen มันง่ายต่อการมีอิทธิพลนะ หรือมันง่ายต่อการมีผลกระทบนะ ต่อไปนะคะคำนามของเขานะคะก็คือ die Beeinflussung die Beeinflussung แปลว่าอิทธิพลหรือผลกระทบนะคะ หรืออีกคำหนึ่งก็คือ der Einfluss der Einfluss ก็แปลว่าอิทธิพลหรือผลกระทบค่ะคำศัพท์ต่อไปนะคะ beenden beenden แปลว่าจบนะคะ หรือสิ้นสุด ตรงกลางนะคะ จะเห็นคำว่า end end ที่แปลว่าจบหรือสิ้นสุดนะคะ เรามาผันคำกริยานี้ตามกาลเวลากันเนาะ beenden beendet beendete hat beendet แปลว่าจบหรือสิ้นสุดนะคะ ความหมายของเขานะคะก็คือ zu einem Ende bringen แปลว่านำไปสู่จุดสุดท้ายนะคะ หรือนำไปสู่จุดจบ หรือ zum Abschluss bringen ก็คือจบการศึกษาก็ได้นะคะ หรือจบข้อสรุปอะไรก็ว่ากันไปเนาะ อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ sein Studium beenden แปลว่าเรียนจบมหาวิทยาลัยนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ เขาผู้ชายได้เรียนจบมหาวิทยาลัยแล้วนะคะ ก็จะกลายเป็น er hat sein Studium beendet er hat sein Studium beendet เขาได้จบแล้ว เขาได้เรียนจบมหาวิทยาลัยแล้วนะคะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ ก็จะเป็น ein Gespräch beenden ein Gespräch beenden แปลว่าจบการสนทนานะคะ ตัวอย่างนะคะ ฉัน สิ้นสุดหรือฉันจบการสนทนา ก็จะเป็น Ich beendete das Gespräch. Ich beendete das Gespräch. ฉันได้จบหรือฉันได้สิ้นสุดการสนทนานะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ Eine Freundschaft beenden. Eine Freundschaft beenden แปลว่ายุติมิตรภาพ สิ้นสุดมิตรภาพนะคะ หรือจบมิตรภาพ หรืออย่างเช่นตัวอย่างนะคะ ฉันจบมิตรภาพกับเธอนะ ก็จะเป็น Ich beende mit dir eine Freundschaft. ตัวอย่างต่อไปค่ะ ยุติสงครามนะคะ ก็จะเป็น den Krieg beenden. ยุติสงครามหรือสิ้นสุดสงครามนะคะ ก็จะเป็น den Krieg beenden. ต่อไปนะคะ ตัวอย่างเนาะ Wir beenden jetzt die Diskussionsrunde. Wir beenden jetzt ตอนนี้นะคะ หรือขณะนี้เรากำลังสิ้นสุด หรือเรากำลังจะยุติ ยุติอะไรเอ่ย Die Diskussionsrunde ก็คือการสนทนา การพูดคุยนะคะ หรือการปรึกษาหารือกัน คำศัพท์ต่อไปนะคะ ก็คือ beerben beerben แปลว่า สืบทอดมรดกหรือรับมรดกนะคะ เดี๋ยวเรามาผันคำกริยานี้ตามกาลเวลาต่างๆกันนะคะ ก็จะได้เป็น beerben beerbt beerbte hat beerbt อีกครั้งนะคะ สืบทอดมรดกหรือรับมรดกนะคะ ก็จะเป็น beerben beerbt beerbte hat beerbt แปลว่าสืบทอดมรดกหรือรับมรดกนะคะความหมายนะคะก็คือจะเป็นจากใครบางคนนะคะ Nachlass erhalten ก็คือเป็นการรับทรัพย์สินนะคะของใครบางคนเนาะอย่างเช่นตัวอย่างเลยนะคะ Der älteste Bauernsohn hat seinen Vater beerbt. Der älteste Bauernsohn ก็คือลูกชายคนโตของชาวนานะคะ หรือเกษตรกร hat seinen Vater beerbt. Hat beerbt ก็แปลว่าได้สืบทอดมรดกหรือได้รับมรดก seinen Vater จากพ่อของเขานะคะ ถ้าสมมุติว่ามันเป็นคำกริยา beerben มันจะแปลว่า สืบทอดมรดกหรือรับมรดกจากใครบางคนเนาะ เพราะฉะนั้นจะไม่ต้องมีคำบุพบทอะไรเลยนะคะเอ่อ beerben ตามด้วยกรรม accusative ได้เลยนะคะ ไม่ต้องมีคำบุพบทใดๆเลย มันจะแปลว่าสืบทอดมรดกจากใครบางคน หรือรับมรดกมาจากใครบางคนเนาะ หรือตัวอย่างต่อไปนะคะ Die Tochter beerbt ihre Eltern. Die Tochter ลูกสาวนะคะ beerbt ก็ได้สืบทอดมรดก หรือรับมรดกมาจาก ihre Eltern ก็คือพ่อแม่ของเธอนะ เห็นไหมคะคำกริยา beerben แปลว่า รับมรดกหรือสืบทอดมรดกมาจากใครบางคน ไม่ต้องมีบุพบทอะไรเลยนะคะ ตามด้วยกรรม Akkusativ ได้เลย ตัวอย่างที่ สาม นะคะ Die Kinder beerben ihren Vater. Die Kinder ลูกๆนะคะ beerben ก็แปลว่า สืบทอดมรดกหรือรับมรดก ihren Vater จากพ่อของพวกเธอ พ่อของพวกเขานะคะ นอกจากนี้นะคะ อยากจะเสนอคำศัพท์อีกอันนึงนะคะ ให้ดูด้วยก็คือคำว่า erben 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 นะคะ ตัวนี้ก็คือแปลว่า สืบทอดมรดก รับช่วงต่อจากใครบางคนนะคะ หรือได้รับหรือสืบทอดจากใครบางคนเอ่อ erben นะคะ จะเป็นการสืบทอดมรดก รับมรดกก็ได้ หรือเป็นรับของมาจากรับของหรือรับช่วงต่อจากใครบางคนก็ได้ หรือเป็นการแบบสืบทอด สืบเชื้อสายพันธุกรรม สืบอะไรบางอย่างนะคะ มาจากพ่อแม่ปู่ย่าตายายแบบนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาผันคำกริยานี้ตามกาลเวลากันเนาะ ก็จะเป็น erben erbte hat geerbt erben erbte hat geerbt นะคะ อย่างเช่นตัวอย่างอันแรกนะคะ Er hat den Hof seines Vaters geerbt. Er hat geerbt ก็แปลว่า เขาผู้ชายนะคะ ก็ได้สืบทอดมรดกนะคะ หรือได้รับช่วงต่อบางสิ่งบางอย่างจากใครบางคน Den Hof ก็คือฟาร์มนะคะ seines Vaters ของพ่อของเขา ฟาร์มของพ่อของเขา ผู้ชายคนนี้นะคะ เขาก็ได้รับช่วงต่อหรือได้รับมรดกนะคะ ฟาร์มเนี่ยมาจากของพ่อของเขานะคะเอ่อหรือเขาได้รับช่วงต่อฟาร์มอันเนี้ยของพ่อของเขาเนาะ ต่อไปค่ะตัวอย่าง Sie hat ihre Schönheit von ihrer Mutter geerbt. Sie hat ihre Schönheit ก็คือเอ่อ ihre Schönheit แปลว่าความสวยของเธอนะคะ geerbt ก็แปลว่า ได้รับได้สืบทอดนะคะ von ihrer Mutter มาจากแม่ของเธอ ผู้หญิงคนนี้นะคะ เขาก็ได้รับได้สืบทอดความสวยเนี่ยมาจากแม่ของเธอก็จะพูดได้ว่า Sie hat ihre Schönheit von ihrer Mutter geerbt. เธอได้รับความสวยมาจากแม่ของเธอนะคะ หรือตัวอย่างต่อไปค่ะ Die Hose hat er von seinem Bruder geerbt.
เขาผู้ชายคนนี้นะคะ ก็ได้รับช่วงนะคะ หรือได้สืบทอดกางเกงอันเนี้ยมาจากพี่ชายของเขา Er hat die Hose von seinem Bruder geerbt หรือจะเป็น Die Hose hat er von seinem Bruder geerbt แบบนี้ก็ได้นะคะ ตัวอย่างสุดท้ายค่ะ Die roten Haare hat sie von der Mutter geerbt. Die roten Haare ผมสีแดงนะคะ hat sie von der Mutter geerbt เธอก็ได้รับสืบทอดนะคะ หรือได้รับเชื้อสายเนี่ยมาจากคุณแม่ของเธอ คำศัพท์ต่อไปนะคะ befassen befassen แปลว่า deal with นะคะ ก็คือเป็นการ deal with ก็คือเป็นการจัดการกับบางสิ่งบางอย่าง หรือรับมือกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ หรือนอกจากนี้นะคะ befassen ก็ยังแปลว่า ใช้เวลากับบางสิ่งบางอย่าง ให้เวลากับบางสิ่งบางอย่าง หรือยุ่งอยู่กับบางสิ่งบางอย่างเนาะ befassen ก็จะแปลว่า จัดการรับมือกับบางสิ่งบางอย่าง ใช้เวลากับบางสิ่งบางอย่าง ให้เวลากับบางสิ่งบางอย่าง หรือยุ่งอยู่กับบางสิ่งบางอย่าง เดี๋ยวเรามาผันคำกริยานี้ตามกาลเวลาต่างๆกันนะคะ befassen befasst befasste hat befasst อันแรกนะคะ ที่จะนำเสนอเนาะมันมักจะมากับมันจะเป็น reflexive ก็ได้ หรือไม่เป็น reflexive ก็ได้นะคะ เมื่อไหร่ที่มันเป็น reflexive นะคะ มันมักจะมากับคำบุพบท mit เสมอเลย ก็จะเป็น sich mit etwas befassen sich mit etwas befassen ก็จะแปลว่า จัดการรับมือกับบางสิ่งบางอย่าง หรือให้เวลาใช้เวลากับบางสิ่งบางอย่าง หรือยุ่งอยู่กับบางสิ่งบางอย่างนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างแรกนะคะ sich mit einer Frage befassen sich mit einer Frage befassen ก็จะแปลว่า จัดการรับมือกับคำถามนะคะ หรือตอบคำถามกำลังตอบคำถามนั่นเอง อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ ฉันกำลังรับมือหรือกำลังจัดการกับคำถามอยู่นะ Ich befasse mich mit einer Frage. Ich befasse mich mit einer Frage. ฉันรับมืออยู่กับคำถามอันนึงนะ ฉันจัดการอยู่กับคำถามอันนึงนะ หรือจะแปลว่าฉันเนี่ยกำลังใช้เวลาอยู่กับคำถามอันนึงนะกำลังตอบคำถามนั่นเองเนาะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ อาจจะเป็น sich mit einer Angelegenheit befassen sich mit einer Angelegenheit befassen ก็จะแปลว่าจัดการหรือรับมือกับเรื่องบางเรื่องนะคะ เรื่องเรื่องหนึ่ง อย่างเช่นนะคะ เขาผู้ชายเนี่ยได้จัดการกับเรื่องเรื่องหนึ่งแล้วนะคะ ก็จะเป็น Er hat sich mit einer Angelegenheit befasst. Er hat sich mit einer Angelegenheit befasst ก็จะแปลว่า ผู้ชายคนหนึ่งนะคะ ผู้ชายคนนี้เขาก็ได้รับมือหรือได้จัดการกับเ, เรื่องเรื่องหนึ่งแล้วนะคะ หรือต่อไปนะคะ เป็นการรับมือหรือจัดการอยู่กับปัญหาอันหนึ่ง ก็จะเป็น sich mit einem Problem befassen อย่างเช่นนะคะ ฉันจัดการหรือฉันรับมือกับปัญหาอันหนึ่ง ก็จะเป็น ich befasse mich mit einem Problem ถ้าเป็นอดีตนะคะ ก็จะเป็น ich habe mich mit einem Problem befasst ฉันได้จัดการหรือได้รับมือกับปัญหาหนึ่งนะ หรือตัวอย่างนะคะข้างล่างนะคะ Die Eltern befassen sich viel mit ihren Kindern. ในประโยคนี้นะคะ ความหมายก็คือให้เวลากับหรือใช้เวลาอยู่กับนะคะ หรือจะแปลว่ายุ่งอยู่กับก็ได้นะคะ Die Eltern แปลว่าพ่อแม่เนาะ befassen sich viel mit ก็จะแปลว่าใช้เวลานะคะ อย่างมากเลยกับ หรือยุ่งอยู่กับ หรือจะแปลว่าดูแล ihren Kindern ก็คือลูกๆของพวกเขา พ่อแม่นะคะก็ให้เวลาหรือใช้เวลาอยู่กับลูกๆของเขาอย่างเยอะเลยนะคะ Die Eltern befassen sich viel mit ihren Kindern. หรือตัวอย่างต่อไปนะคะ Er befasste sich mit Astrologie. Er befasste sich mit ก็จะแปลว่าผู้ชายคนนี้นะคะ เขาก็ให้เวลาอยู่กับหรือใช้เวลากับ หรือกำลังศึกษาหรือยุ่งอยู่กับ astrologie astrologie แปลว่าโหราศาสตร์นะคะ อาจจะแปลว่าผู้ชายคนนี้นะคะกำลังศึกษาโหราศาสตร์อยู่ก็ได้ หรือจะแปลว่าใช้เวลาอยู่กับโหราศาสตร์ก็ได้นะคะ หรือยุ่งอยู่กับโหราศาสตร์ การยุ่งอยู่กับบางสิ่งบางอย่างเนี่ยอาจจะเป็นการเรียนก็ได้นะคะ Er befasste sich mit Astrologie ผู้ชายคนนี้นะคะ เขาก็ยุ่งอยู่กับโหราศาสตร์ หรือกำลังเรียนโหราศาสตร์อยู่นะคะ